สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะ ก็สวัสดีตอน โอ้ เสียงนกกาเหว่า นี่ครับ ดูครับ ธรรมชาติสุดยอดนะฮะ FC อ่ะ ก็สวัสดีตอนเย็นๆ นะ FC ทุกท่านนะครับ โอ้ เสียงนกกาเหว่านะ ร้องแบบ โอ้โห มันหาชมยากนะ FC เอ้า ทุกท่านก็สิ่งที่รอคอยนะครับผม ไม่น่าเชื่อว่ามันจะตรงกันเป๊ะเลยนะครับ ไม่น่าเชื่อว่ามันจะตรงกันเป๊ะนะฮะ FC ทุกท่าน นี่ โอ้ ด้านนี้มันเห็นเนาะ นี่ครับพี่น้อง FC ต้อง โอ้ ไม่ได้ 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 นี่ครับผม มาแล้ว มาแล้วนะฮะ FC นะครับผม ป้ายทะเบียนรถของน้องไอเดียนะฮะ โอ้ ไม่น่าเชื่อเนาะ FC ทุกท่าน มันจะตรงกับป้ายทะเบียนรถไถนะฮะ เอ้ย พี่น้อง 54 อันนั้นนะครับผม 54 เหมือนกันนะครับ <laughs> ตรงกันเป๊ะเลยนะครับผม โอ้ นี่นะฮะ ทุกท่าน นี่ มาแล้ว มาแล้วนะครับ นะ มา น้องมาต่อยไปรับเนาะ นะฮะ มาใหม่ๆ สดๆ นะฮะ FC ทุกท่าน โอ้ บ้านเรามีแต่เลข 4 เนาะ นี่ครับ มีแต่เลข 4 นะฮะ FC ฮะ ก็มาก่อนนะครับ มาก่อนวันที่หวยจะออกนะฮะ FC นี่ โอ้ ผมเคลียร์ขยะตรงนี้เนาะ รู้สึกว่าโล่งดีนะฮะ ก็เดี๋ยว โอ้ ต้นดอกแคนี่ <laughs> เกือบนะ เกือบโดนตัดนะฮะ FC เป็นดอกให้เราแล้วนะฮะ นี่ ดอกแคนะครับ เกือบโดนตัดนะฮะ ก็ว่าจะตัดอยู่นะ FC เพราะเนื่องจากมัน ดูครับ โอ้ เดี๋ยวใบมันหล่นใส่สังกะสีเนาะทุกท่าน ต้นนู้นเนาะ เดี๋ยวจะสอยออก ไม่ตัดทิ้งเนาะ สอยออกนะ FC วันนี้ก็ไม่ค่อยหนาวนะฮะทุกท่าน อุณหภูมิก็สูงขึ้นแล้วนะฮะ อุณหภูมิสูงขึ้นแล้วนะครับ โอ้สวนยางสวนนี้นี่ ถ้ามันโตขึ้นเนาะทุกท่าน ผมจะมองไม่เห็นวิวภูเขาเลยนะฮะ FC ตื่นเช้ามานี่ มันจะเห็นแต่สวนยางเนาะ <laughs> นี่ วิวด้านนี้หมดสิทธิ์เลยนะครับ พี่น้อง มันจะเป็นแบบนี้นะฮะ FC นี่ มันจะเป็นแบบนี้เป็นแบบนู้นนะฮะ นะเดี๋ยวทีนี้บ้านผมนี่ มันจะนานเห็นแสงแดดนะฮะ <laughs> เนาะ มืดตึ๊บเลยทีนี้เนาะต่อไปก็จะได้กางมุ้งแล้วทีนี้เนาะเวลาทานข้าวนะครับ ซึ่งมันดูครับพี่น้อง สวนยางเต็มไปหมดเลยนะฮะก็ตรงนี้นะฮะ ก็คุยกับเจ้าของสวนยางเนาะไม่อยากจะให้ปลูกเข้ามาใกล้แดนนะฮะ ตรงนู้นไม่เป็นไรเนาะเลยบ้านไปนี่นะฮะซึ่งเขาเสียบหลักมาแล้วนะฮะ FC ตรงนี้เนาะเดี๋ยวทีนี้เผื่อต้นยางมันโตเนาะ FC มันจะล้ำมาเนาะนี่เหมือนของย่าหนิงนี่นะครับ ก็คุยกันเนาะก็ให้เขาขยับออกอีกนะฮะ FC เดี๋ยวอนาคตนี่โอ้ยมีแต่บ้านสะอาดก็ไม่สะอาดเนาะใบยางอะไรหล่นลงมานะฮะทุกท่าน ดีนะที่เขาไม่ปลูกเนาะอีกแถวนี่ เพราะว่าคุยกันแล้วเนาะนี่ขนาดเขาขยับออกไปนะ FC ถ้ามันโตขึ้นมานี่ ดูครับพี่น้อง รับรองนะฮะนี่ฮะถ้ามันโตขึ้นมานี่โอ้ยนู่นแล้วครับ ไปถึงบ้านผมแน่นอน <laughs> ฮะดีกว่าเขาปลูกแถวนี้เนาะทุกท่านก็ยืดเส้นยืดสายนะฮะ FC ออกกำลังกายนะครับเดี๋ยวก็บางทีก็ปวดบางทีก็ไม่ปวดเนาะมันมาเป็นช่วงๆนะครับโอ้เดี๋ยวไปติดให้น้องไอเดียเลยนะฮะ FC เนาะนี่ครับ3754นะตรงกับ54ตรงกับป้ายทะเบียนรถไถเลยนะครับ เอ้า ประมาณนี้เนาะทุกท่านนะครับ คลิปสั้นๆ นะ สวัสดีครับ